นะคือเรามีนักการเมืองที่ ออกนโยบายที่แบบ หาเสียงเฉพาะหน้าเยอะ นะ เช่นเรื่องสวัสดิการก่อนจะมีบางพรรคก็บอกว่าโอ้นี่เราจะแจกสวัสดิการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมให้เงินเดือนคนชรา 3,000 นี่คือเน้นใช้เงิน นะหรือพอ เกี่ยวกับคนงานอย่างเงี้ยออกนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เยอะๆทั่วประเทศซึ่งแน่นอนนะออกไปแบบนี้ในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ละกลุ่มเขาก็ชอบไง แต่ระยะยาวมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะระยะยาวเนี่ยเราพอเราแข่งกับเพื่อนบ้านไม่ได้เนี่ยโรงงานมันก็จะปิดตัวหมดอ่ะ ถูกไหมอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เขามาลงทุนเขาต้องการความสามารถที่สูงขึ้นทักษะที่สูงขึ้นของแรงงานแต่ว่าเรายังอิงอยู่กับค่าแรงขั้นต่ำแบบเนี้ย นั้นเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับตอนนี้กำลังจะมีการออกนโยบายค่าแรง400บาททั่วประเทศเนี่ย นะเมื่อวานทางหอการค้านะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยโดย อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจและอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับก็ บอกว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศเนี่ยจะส่งผลให้ไทยเป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงอันดับต้นๆในอาเซียน เมื่อเทียบกับเวียดนามที่เป็นประเทศคู่แข่งสำคัญของไทยซึ่งมีค่าแรงเพียง230 บาทต่อวันเท่านั้น และเวียดนามยังมีแต้มต่อเรื่อง FTA และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจประมาณ 5-7% ต่อปีมีชนชั้นกลางมากขึ้นมีอัตราการเกิด เป็นบวกนะจำนวนประชากรกว่า100 ล้านคนจึงมีเสน่ห์ แรงมากกว่าไทยในแง่ของการลงทุน อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าเป็นความท้าทายของประเทศไทยเราในด้านประสิทธิภาพของแรงงาน จะไม่ใช่ค่าแรงราคาถูกอีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศไม่มีนะแรงงานไม่มีแรงงานโดดเด่นในการจูงใจการลงทุน โดยคาดการณ์ว่าค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทเนี่ยจะครอบคลุมจำนวนแรงงานประมาณ 7,500,000 คน การบวกเพิ่มอีก40 บาทจาก360 บาททั่วประเทศ เฉพาะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะ ทำให้เอกชนเนี่ยควักเงิน300 ล้านบาทต่อวันหรือ 9,000 ล้านบาทต่อเดือน หากเริ่มปรับขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศภายในเดือนมิถุนายนระยะนี้ก็คือระยะ7เดือนที่เหลือเนี่ยจะมีเม็ดเงิน 70,000 ล้านบาทไปกระตุกเศรษฐกิจในมือแรงงานแต่จะเป็นภาระต้นทุนของภาคเอกชน นะ ซึ่ง ผู้ประกอบการ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็มองว่าไม่เหมาะสมนะครับมีเพียงส่วนน้อยที่คิดว่าเหมาะสมเท่านั้นนะนี่คือสิ่งที่เขาแจกแจงให้เห็นเลยว่าในขณะที่เราแข่งขันกวักมือนะไหมคุณเศรษฐาเป็นเซลแมนด้านหนึ่งไปขายของด้านหนึ่งกวักมือเรียกนักลงทุนมาเฮ้ยยู่มาลงทุนประเทศไทยเรานะแต่พอดูไอ้เมื่อเปรียบเทียบ
ค่ะ
ศักยภาพของประเทศในด้านต่างๆกับประเทศคู่แข่งเนี่ยเราเริ่มจะมีปัญหาแล้วเริ่มจะแข่งกับเขาลำบาก นะ แล้วดูตัวเลขนะ 7,500,000 คนเนี่ยที่เป็นแรงงานขั้นต่ำที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ ก็ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ในระบบของการจ้างงานนะ และแถมยัง มีคนต่างชาติแรงงานต่างชาติด้วยซึ่งเราก็ต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้เขาจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนต่างชาติคุณเอาค่าแรงไป300 200พออะไรอย่างเงี้ยนะคุณไม่ใช่คนไทยไม่ได้นะก็ต้องตามกฎหมายกันหมดเลยมันก็จะเป็นอีนุงตุงนังตามกันมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยนะเกิดขึ้นแล้วนะ ที่หลายคนกำลังบ่นอยู่ในขณะนี้
ของแพง
ราคาสินค้าไปแล้ว
อืม
ราคาสินค้าขึ้นไปรอแล้วนะ
อืม
เพราะ
ค่ะ
ข่าวค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่ออกมาทุกวันนี่นะคนผลิตสินค้าขึ้นค่าแรงไปรอแล้วเอ๊ยขึ้นราคาสินค้าไปรอแล้วคำถามว่าขึ้นมา40บาทเนี่ย
อืม
คนงานได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าเพราะสินค้ามันขึ้นเดี๋ยวค่าแกงก็ปรับขึ้นอีก ผัดกะเพราก็ปรับขึ้นอีก
ขึ้นไปแล้วด้วย <chuckles>
เออ
ขึ้นไปแล้วของแพงหมูแพงอะไรแพงนะคะ
นะ
ค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศเนี่ย แนวโน้มน่าจะเป็นเดือนตุลาคมแต่ว่าการขึ้นรอบนี้จะไม่ได้ขึ้นแบบทั่วประเทศทุกๆสาขาอาชีพนะคะ วิธีการของเขาก็คือว่าเขาจะ ลงไปสำรวจ ว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยค่ะคือเป็นการแยกย่อยไปเลยว่า มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน โอเคไหมนะคะที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำธุรกิจไปได้ไหมแรงงานโอเคเป็นยังไงเพราะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่คณะกรรมการไตรภาคีแล้วก็มาคุยกันและจนสุดท้ายที่จะบอกว่า ขึ้นทั่วประเทศเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เหมือน300 บาทเหมือนตอนนั้นน่ะที่ขึ้นทุกแบบทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกพื้นที่
อืม
แต่รอบนี้ก็คือนำร่องไปแล้วกับโรงแรมนึกออกไหมที่เมื่อ13เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
อาๆจังหวัดท่องเที่ยวหลักๆ
โรงแรม 4 ดาวขึ้นไป โรงแรม4ดาวขึ้นไปใน10จังหวัดท่องเที่ยวแล้วไม่ได้ทั้งจังหวัดด้วยเฉพาะบางอำเภอเท่านั้น
อำเภอ
แล้วรอบนี้เขาจะมีสูตรการคำนวณด้วยการเอาราคาสินค้ามาเป็นตัวในการคำนวณค่าแรงด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรลักษณะไหนยังไงใครจะได้ขึ้นบ้างอำเภอไหนจะได้ขึ้นบ้างอาชีพไหนจะได้ขึ้นบ้างรู้แต่ว่าข้าวของที่กินน่ะข้าวที่กินเนี่ยมันไม่ได้แยกอำเภอ
อืม
<laughs> นึกออกไหม
มันแพงทั้งแผ่นดิน
ราคาที่มันขึ้นน่ะ มันแพงทั้งแผ่นดินมันแพงทั้งอำเภอแพงทั้งจังหวัด
เออ
นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นความแบบที่จะต้องหาวิธีการในการที่จะ ช่วยเหลือกันต่อไปอะว่าแล้วกับคนที่เป็นแบบกลุ่มเปราะบาง
อา
ลำบากจริงๆเนี่ยและสมมติว่าเขาไม่ได้ขึ้นค่าแรงในอาชีพของเขาไม่ได้ขึ้นน่ะ เราจะช่วยเขายังไงรัฐบาลจะช่วยเขายังไง ใช่ไหมจะไปอาศัย Digital Wallet อะนู่นปลายปีได้ไม่ได้ก็ไม่รู้
แล้วยุ่งยากอีกนะเนี่ย
เนี่ย อื
ไอ้เรื่องพื้นที่เนี่ยนะ
ม
คือพออำเภอนี้ขึ้นใช่ไหมสมมุติอำเภอเมืองขึ้นใช่ไหมอำเภอข้างๆอำเภอเมืองไม่ได้ขึ้น แต่อย่างที่หนิงบอกอะ ไอ้ราคาข้าวแกงราคาอาหารตามสั่งเนี่ย มันขึ้นทั้ง2อำเภอเลยอะ
เออค่ะ
ถูกไหม เออ นะ
อันเนี้ยก็จะลำบากหน่อย
ไอ้จะเอา Digital Wallet ไปซื้อก็โอ้โฮต้องกลับบ้านต่างจังหวัดอีกยุ่งจังเลย
อืมอืม ก็เป็นความยากลำบากเนาะของคนทำ
อืม
นโยบายแต่ก็ต้องทำอะ ก็ต้องแก้ปัญหาไปอะเพราะว่าคนก็มีหลายรูปแบบหลายกลุ่ม
คือ คือคนทำเนี่ยผมเข้าใจเลยนะข้าราชการที่รับโจทย์มาเนี่ยนะคงนึกในใจนะ แม่ง ไอ้ตอนหาเสียงน่ะพูดกันง่ายทั้งนั้นเลยไอ้เราก็ไม่ได้ไปพูดปราศรัยกับเขาด้วยแต่ต้องมานั่งคิดนั่งกดเครื่องคิดเลขนั่งคิดจนหัวหมุนเนี่ยว่าจะทำยังไงให้
อืม ค่ะ <chuckles>
ตามที่เจ้านายไปหาเสียงไว้
<laughs>
ใช่ไหม เออไปพูดไม่พูด
แล้วจำได้ไหมหาเสียงไว้เท่าไร จำได้ไหมหาเสียงได้เท่าไร600จำได้ไหม
เออ อา
600อะหาเสียงเอาไว้อะนะ
ทันทีด้วย
เออ
<chuckles> ทำทันที
นะ แต่ตอนนี้ 400ก็
<chuckles>
อะก็ค่อยๆขยับไปก็แล้วกันนะคะแต่เนี่ย
เออ
คุณกุ้งขาบอกห้ามประกาศขึ้นค่าแรงของจะขึ้นไปก่อน ไม่ทันน่ะไม่ทัน ไม่ทันแน่
เขาให้ข่าวไปแล้วเพราะว่าการให้ข่าวเนี่ยมันก็คือการอวดอ้างว่านี่ไงได้ทำแล้วพยายามทำแล้วเห็นไหม
อืม ค่ะใช่
เออพยายามทำแล้ว
แล้วเนี่ยเดี๋ยววันแรงงานเนี้ยค่ะ1พฤษภาคมเนี่ยเขาก็จะประกาศเจตนารมณ์คือมองในมุมของการเมืองก็คือประกาศเจตนารมณ์ว่าเราได้ทำแล้วนะอย่างที่เราได้มีการหาเสียงเอาไว้ว่าเราจะขึ้นค่าแรงให้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีกันไปแล้วก็วันก่อนคุณ
อืม อา
รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์ใช่ไหมคะคุณพิพัฒน์บอกว่า
พิพัฒน์ พิพัฒน์รัชกิจประการอืม
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย1ตุลาคม ก็จะเริ่มต้นในการที่จะ400 บาทนะคะ
อืม อา
ค่ะ
คือกว่าจะถึง1ตุลาเนี่ย ในทางจิตวิทยาเนี่ยสังคมรับรู้แล้วว่าจะขึ้นนะเพราะว่าอะไรขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรงพูดอยู่นั่นน่ะ
ไปแล้ว ค่ะ เออ เออ
นะ
เออ
สินค้าก็โอเค รู้เรื่องขึ้นราคารอ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นสินค้าขึ้นสินค้าขึ้นสินค้า <laughs>
เออ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดอย่างเดียวทำเลยนะสินค้าเนี่ยเขาทำเลย
ค่ะ พูดแล้วทำไง
เออ
<laughs> พูดแล้วทำ
เออ <chuckles>
<laughs> ค่ะ <chuckles>